เอาขอเพลงหน่อยสิขอเพลงหน่อยสิ
วันเกิดเพื่อนจ้า
เอา เอาเอาวิดีโอนั้นมาให้ที่ห้องเลยเจ้าก็เป็นคนถือดิ
อ่าแปลว่ากูหยุดแล้วนะแล้วใครทำเค้กก็มาถือที่
เอาเลยถือเลย
โอ้
เจ้าของวันเกิด
ยัง
ต้องหันหน้าฝั่งไหน
ทางนั้นแหละเอาอย่าอย่าให้ล่วงก็พอ
เอาต้องยกไหม
เพลงมาเพลงกำลังมา
เพลงกำลังมาเหรอ
ไหนอ่ะ
ก็ไปพร้อมกันไง
แล้วมีลำโพงไว้ทำไมอ่ะ
เอาเหรอแปลลำโพงมาเหรอ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไปคนละอ่ะเอาไหม Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
รอบเดียวอ่ะ
Happy birthday to
to you.
อ่า
อธิษฐานดิ
ขอให้โซดาสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุข ขออยู่ร้านตะบันตังไปนานๆ นะ